สวัสดีค่ะ
ไปเลย
รองเท้ากันกัน
จบแล้วไม่รอดเป็นไงบ้างคะวิธีขัดที่เหลือเอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PK Whatever ค่ะวันนี้เราจะมาทำ10
PK Whatever ค่ะวันนี้เราก็จะมาทำ
วิธีเล่นสระว่ายน้ำที่บ้านยังไงให้สนุกค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ขั้นตอนที่1นะคะ ก็บอกวางไว้ใต้สระนะคะ แล้วก็มากระโดดกันเลย มาดูกันว่าจะเจ็บไหม1 2 3อุ้ยไม่เจ็บ
ลงเปล่า
จริงๆค่ะไม่เจ็บ
ต่อไปนะคะมาทางฟ้าค่ะหนึ่งสอง โอ้นุ่มมากเลยโอ้
กระโดดพร้อมกันเลยไหม
ไม่กระโดดพร้อมกัน กระโดดพร้อมกันเธอจะโดดอย่างไร
กระโดด
ขึ้นไปพร้อมกัน หนึ่ง สองสาม
ดูมากเลยวิธีสอนนะคะเล่นกับบับเบิ้ลค่ะ
โอเค
บีบเบิ้ล ชักกะตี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  ค่ะ ในที่สุดนะคะฟองก็เต็มไปหมดเลยค่ะ
อันนี้วิธีที่สอง ลองกระโดดลงมากับฟอง
เราจะกระโดดลงมานะคะ หนาวมากเลย พร้อมค่ะ
หนึ่ง สองสาม
นุ่มนิ่มไหมคะ
นุ่มนิ่มกว่าเดิม
อันนี้สาม
ก็หอมเลย
นุ่มกว่าเดิม
ว่า
โอเคเดี๋ยวมาตามพี่นะ
นึกว่า snowman
หนึ่งสองสาม
ว้าว คือภูเขา
กระโดดลงไปเลย
โอ้
ดูลงไปเลย เป็นฟองเลย
วิธีสามนะคะเล่นกับสไลเดอร์จิ๋วค่ะ
หนึ่ง
1 2 3อ๋อ
สนุกไหมคะ
สนุก แต่มันสนุกมากเลยนะคุณต้องลองเล่นดู ตอนนี้นะคะถึงวิธีสี่แล้วค่ะจะมาเล่นกับเบาะชูชีพกันค่ะ
ไปกันเลย
ไปกันเลย1 2 3มันลอย มัน ลอยอ่ะ
พี่ฟ้ามา
ต่อไปตามพี่ฟ้านะคะ
ฟ้าฟ้า
หนึ่งสองสาม
พยูน ต่อไปวิธีที่5แล้วค่ะวิธีนี้นะคะโยนลูกโป่งเด้งดึงค่ะ
โยนไปที่ฟ้าโยนไปที่ฟ้าหาลูกโป่ง อย่าโยนไม่ต้องโยนสูงไม่ต้องโยนสูงโยนกันไปโยนกันไปโยนให้มันแตกโยนให้มันแตก เออ
ป่าเลย
อย่าโดนหน้าอย่าโดนหน้า
โดนพี่เจ็บเลย
ต่อยต่อยให้แตกดิต่อยให้แตกเลยอีกนิดนึง
เธอพร้อมใช่ไหมเธอพร้อมใช่ไหม
มันไม่แตกง่ายๆ
เอา เอา
โอเค
ต่อไปนะคะเป็นวิธีที่6ค่ะเราจะมาเล่นเกมหาของกันค่ะ
หาสิ่งของเองค่ะโดยการที่กติกาคือปิดตาแล้วก็หาของนะคะ
หาสิ่งของในน้ำ
ใช่ค่ะใต้น้ำนี้โล
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะไปเลยกันเลย
ครับ
ไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
มีคนตบหัว
ไม่ต้องห่วง
พร้อมใครหายได้เยอะที่สุดนะพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ลุงนะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โบนะ
โอเค
โอ๊ยอะไรเนี่ย
ชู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 หมดเวลา มาใครได้เท่าไหร่
พี่ไหน ไอ้บ้า พี่ไม่ได้ดึงจากมือเธอเลยพี่กำไว้อยู่แล้วฉันว่าหายไปไหนก็ว่าหาย
ไหนได้เท่าไหร่ชูสีชูสิคะ
หนูได้แค่ 3ค่ะ
1 2 3 4 5 6จ้า
โอเค
อ๋อ5อัน
มา เริ่มค่ะ
วิธีที่7นะคะเราก็จะมางมเหรียญใต้น้ำกันค่ะ
ผ่านมา10วิธีแล้วทุกคนสนุกกันไหมคะใกล้จะ
ใช่
เอ้ย
ถึง10วิธีแล้ว
อีกแค่3วิธีเท่านั้นไปดูกันเลย
ดูกันเลย
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
งมเหรียญในสระ ภายในเวลาที่กำหนดไปเลย
ได้แล้วค่ะได้มา
จะนับถอยหลังแล้วนะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา ชูเหรียญมาให้ดูที่กล้องหน่อยค่ะได้เท่าไหร่
นี่ค่ะ
พี่ฟ้าได้เท่าไหร่
ลูกฟ้าดิ
ใช่ก็รู้แล้วใครชนะ
ก็นะ ถ้าเกิดนับแบบเป็นเหรียญเป็นตังพี่ก็ชนะอยู่ดีกับชนะแบบขาดลอยไม่อยากจะโม้
โอเค
พี่ชนะ
วิธีที่7ผ่านไปมาสู่วิธีที่8กันเลยไป
บ้า
ไปเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีที่8ค่ะนั่นก็คือการแข่งเติมน้ำในขวดนั่นเอง นี่ กติกานะคะคือเติมน้ำให้เต็มขวดนั่นเอง แล้วก็
ใช้แก้วเติมนะคะ
เท ใช่ใช้แก้วเติม
มีแก้วให้คนละใบมีขวดให้คนละ3ขวดใครจะไปเล่นกี่ขวดก็ได้แต่วันนี้เราจะเล่น3ขวดเนาะ
ใช่
ใช
โอเคพ่ร้อมหรือยังใคร
พร้อม
พร้อมแล้ว
เติม
ค่ะ
ค่ะ
เสร็จก่อนชนะนะน้ำในสระนะถ้าพร้อมแล้วไป ลุย
ลุย บอกเลยพี่ต้องชนะแน่นอนเธอไม่มีวัน เธอไม่มีวันหรอกครู ไม่ใช่พี่ฟ้านะ บอกเลยพี่ชนะขาดลอย พี่ไม่ได้โม้แต่พี่พูดจริง พี่ออกตัวช้ากับเธอประมาณ0.3 วิแต่พี่ก็สามารถเติมเสร็จก่อนเธออีก
เธอไปเจาะภูเธอเจาะภู เธอเจาะภู
อย่าคิดสิว่าฉันจะแพ้คนอย่างเธอ
เร็วๆสิเร็วๆภู
ตอนนี้พี่ขวดท้ายนะภูเธอจะมาแพ้ฉันแน่นอน เธอแพ้ฉันแน่นอน เธอแพ้ นี่นะคะ เต็มแล้ว3 ขวด
ชูเลยชูเลยเย้
เย้ เธอแพ้ you loser
แพ้ตลอดเลยตั้งแต่เล่นเกมอันเนี้ย
เธอแพ้
โอเค
ไม่เดินหรอก
ไปลุยวิธีที่อะไหร
ต่อไปก็จะเป็นวิธีที่9แล้วค่ะ
9ค่ะเป็นวิธีที่9ค่ะเราจะมาลงแก่งกัน
ล่องเรือในสระนะคะ มาดูกันว่ามันจะล่องได้ไหม มา
ใช่ไปดูกันค่ะ
อย่างแรกนะคะ จะให้หนีภูขึ้นนะคะถ้าเกิดพี่ปลายฟ้าขึ้นก็คงลงจม
เฮ้ยขึ้นได้
นั่งตรงกลางนั่งตรงกลางนั่งตรงกลางพี่ถ่วงสูง
ทุกคนมันขึ้นได้ค่ะ
อ่ะ พายแกว่งเลย
ว้าว โอ้
จะได้ขึ้น ดีได้ดีจุดา
เก็ตค่ะเราเก็ต
นะ
ลองปล่อยมือสิฟ้าอ่ะงั้นพี่ฟ้าต่อลองพี่ฟ้าลอง
ป้า
ทีละ
จับสิ
จะ
โยกดิโยกดิโยกดิ
โยกเยกโยกเยก โยกเยก
ลองปล่อยมือแล้วดันไป
ให้ฟ้าขึ้นได้
ขึ้นสองคนเลย สองคนเลยแล้ว
เดี๋ยวขึ้นทางไหน
ข้างบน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 ข้างหน้าข้างหน้าเอาเท้า
โอ้ยอย่าไปนะอย่าไปนะอย่าไป อย่า อย่า น้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำ ตักน้ำออกน้ำท่วมน้ำท่วม น้ำท่วม น้ำท่วม พูดอย่างเดียวพูดอย่างเดียว ว้าวว้าวว้าว
เริ่มต้นแบบไม่ไททานิกเลยจะเริ่มจมไปด้วยกัน
เราจะแบบไททานิก
จะเริ่มด้วยกัน เริ่มจม
นะ
สรุปแล้วเป็นไงคะวิธีนี้
สนุกมากเลยโอ้สนุกมากตื่นเต้นแล้ว
ดีนะสนุกมากเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะทั้ง 9 วิธีนะคะทุกคนสนุกกันหรือเปล่าคะ
นี่ก็ถึงวิธีสุดท้ายแล้วนะคะนั่นก็คือสไลเดอร์ยักษ์ค่ะ
สไลเดอร์จิ๋วที่เราเล่นไปนะคะไม่สะใจค่ะเราจะแบบบิ๊กเบิ้มมาเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นกันเลยค่ะ
ไปลุยกันเลย
ซึ่งเราทำกันเองนี่ขึ้นบันไดใช่ไหม
นะคะจะมาขึ้นกันบันไดกันค่ะ
ขึ้นบันได
เรามาเล่นกันเลยค่ะ ไอ้ตุ๊ก ใช้ได้ยางวิธีที่10ค่ะไปเลยกันเลย
โอเค
สนุกไหมคะ สนุกมาก โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับสระว่ายน้ำของเรานะคะ10วิธีเล่นยังไงให้สนุกนะคะ
อยู่ที่บ้านเนาะ
อยู่ที่บ้านนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องพูด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย